มันเราเหมือนม้าแข่งเลยตอนนั้นอะเราปิดตาแล้วเราวิ่งอย่างเดียวเลยพี่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่พี่ทำให้ดีที่สุดใส่สุดณตอนนั้นการพัฒนาตนเองการพัฒนาศักยภาพของตัวเองแบบถูกที่ถูกเวลามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ ชื่อนัสมากุณนาบีนะคะหรือว่าทุกคนเรียกพี่มานะคะก็ปัจจุบันตำแหน่งพราวค่ะอยู่ที่ศูนย์ Porsche นะคะพัฒนาการค่ะมา config รถ Porsche นะคะซึ่ง เป็นสิ่งที่พิชิตได้จากตำแหน่งพราวที่แบรนด์ Rose Gold ให้มาค่ะ ความรู้สึกคือตื่นเต้นมากไม่เคยนึกอะค่ะไม่เคยคิดว่าแบบว่าชีวิตหนึ่งเราจะได้แบบว่ามาขับซุปเปอร์คาร์ ย้อนไปเมื่อ1ปีที่แล้วเนี่ยรถยี่ห้อหนึ่งซึ่งราคาเต็มของมันคือ 1.9 ล้าน 1.8 ล้านแบบว่า full option เลยนะคะเราก็ยังรู้สึกว่าแบบราคาสูงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบก็แบบมันเหมือนมันไกลเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาวันนี้เนี่ยแบรนด์ Rose Gold ให้ในสิ่งที่เรา ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่ารถราคาเกือบ8ล้านบาท Porsche รุ่น Cayenne เราเป็นเจ้าของมันได้จริงๆ ตื่นเต้นแล้วก็ปิติดีใจ ก่อนหน้าที่จะมาทำแบรนด์ Rose Gold นะคะพี่มาเคยเป็นเจ้าของแบรนด์ทำเครื่องสำอางนะคะพวก cosmetic นี่แหละเป็นแบรนด์ของตัวเองทำมา7ปีนะคะก็เป็นแบรนด์เล็กๆไม่ได้เป็นแบรนด์ใหญ่อะไรอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า ตลาดเครื่องสำอางการแข่งขันมันสูงมากแบรนด์เราก็เป็นแบรนด์เล็กๆอะค่ะก็ต่อสู้มรสุมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ขายดีแล้วก็แบบไม่ได้แบบว่าร่ำรวยโอเวอร์อะไรอย่างนั้นนะคะก็ลดราคาล้านกว่าบาท2ล้านเนี่ยสำหรับพี่มาในตอนนั้นมันเป็นอะไรที่เยอะมากนะคะมันเยอะมากๆขนาดว่าเราทำแบรนด์ตัวเองมา 7-8 ปีนะเราก็ยังรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยมันไกลเกินฝันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยจนมาวันนี้ค่ะ เรามาทำ Rose Gold แล้วก็เราสามารถซื้อรถราคาเกือบ8ล้านได้โดยที่เราไม่ได้เครียด พี่มาพิชิต Priority 1,500 กระปุกภายใน 8 วัน วันที่ CXO ประกาศว่าจะมีตำแหน่ง Porsche จำได้เลยว่านั่งฟังไลฟ์ของ CXO กับแฟน แล้วก็พอเขาบอกคะแนนบอกอะไรมา ก็ยังคุยกับแฟนว่า โอ้โหแบบเยอะมากแบบไม่รู้อะแบบไกลมากคือเกินเอื้อมมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนั้นนะคะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เริ่มฟอร์มทีมเริ่มทำทีมเริ่มลงมือแบบจริงจังอะค่ะจริงจังแบบใส่สุดอะพี่มาทำโดยที่พี่มาไม่ได้เป็นนั่งดูคะแนนเลยว่า เหลือเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่แล้วมันเราเหมือนม้าแข่งเลยตอนนั้นอะเราปิดตาแล้วเราวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งสุดฝีเท้าเลยไม่รู้อะได้หรือไม่ได้แต่พี่ทำให้ดีที่สุดสำหรับพี่นะพี่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่พี่ทำให้ดีที่สุดใส่สุดนะตอนนั้นก็เงยหน้ามาอีกทีก็ได้ข่าว ถ้าวันนี้ไม่ได้มาทำแบรนด์โรสโกไม่มีทางที่จะมาถึงจุดนี้ต่อให้ทำแบรนด์ตัวเองก็คือเพราะเราทำแบรนด์ตัวเองมา7ปีเรายังไม่เคยสำเร็จได้ขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงซุปเปอร์คาร์นะคะเอารถที่มูลค่าต่ำกว่าซุปเปอร์คาร์ครึ่งหนึ่งเราก็ยังไม่เคยพิชิตได้และที่สำคัญที่สุดอันนี้สำคัญที่สุดสำหรับพี่มาพี่มาทำแบรนด์ตัวเองมา7ปีพี่มายังไม่เคยเห็นใครที่สำเร็จเพราะแบรนด์ที่เราทำสำเร็จแบบเปลี่ยนชีวิตนะแบบเปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรายังทำแบรนด์ตัวเองอะค่ะไม่เคยนึกภาพตัวเองขับ Porsche หรือว่าขับซุปเปอร์คาร์เลย CEO CXO สอนให้เรามองเป้าใหญ่ แล้วก็สอนให้เราลงมือทำตัวเขาเองลงมือทำให้เราเห็นแล้วเราก็ลงมือทำ มันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วคนเราทุกคนเนี่ยมันพัฒนาได้ถึงแม้ว่าเราจะเคยล้มลุกคลุกคลานมาในจุดที่เราเคยยืนอยู่ที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ของตัวเองแต่เมื่อเรามาอยู่ถูกที่อะค่ะ การพัฒนาตนเองการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง แบบถูกที่ถูกเวลามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ทุกคนทำได้อะค่ะตัวพี่มาเองเนี่ยเป็นแม่ลูกอ่อนอย่างที่เห็นลูกเล็กวิ่งกันระนาวเลย2คนแล้วเลี้ยงเองด้วยเลี้ยงกันเองกับสามีไม่ได้มีพี่เลี้ยงนะคะแน่นอนแม่ลูกอ่อนเป็นคนที่ยุ่งที่สุดละค่ะแบบเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้มีเวลาไม่มีสมาธิแต่ แบรนด์โรสโกอะ support ตัวแทนในทุกมิติจริงๆ สุดท้ายที่อยากจะฝากถึงตัวแทนจำหน่ายทุกคนก็คือโฟกัสหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดสำหรับพี่มาคือพวกเราอยู่ถูกที่ถูกแบรนด์ที่สุดแล้วพี่มาไม่เคยเจอเจ้าของแบรนด์ที่ทุ่มเทขนาดนี้พี่มาไม่เคยเจอแบรนด์ที่ให้ตัวแทนให้มากขนาดนี้ แต่พอเรามาทำโรสโกถึงจุดหนึ่งเราเป็นที่พึ่งให้คนอื่นอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรๆก็แล้วแต่แล้วก็คุณภาพชีวิตของครอบครัวเราดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะลูกจากที่เดิมเราตั้งใจว่าจะให้เรียนโรงเรียนนี้เราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาได้หรือกระทั่งสามีเองความสุขของเขาอยู่คือการอยู่บ้านเราสามารถทำให้บ้านมันเป็นสวรรค์ของเขาได้ด้วยการที่เขาก็ดูแลลูกโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องออกไปทำงานข้างนอกคือทำอาชีพโรสโกอ่ะมันทำงานอยู่ที่บ้านได้ถ้าคนมองเข้ามาเขาคงสงสัยว่าแบบทำอะไรก็ไม่ได้ออกไปขายของไม่ได้ไปตรงไหนแต่ว่าทำไมถึงยังมีรายได้ ตรงนี้ค่ะที่มันทำให้เราเป็นชีวิตที่มันตอบโจทย์เราอะแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทำโรสโกเราต้องขวนขวายดิ้นรนมากกว่านี้ค่ะเราต้องลำบากมากกว่านี้แต่พอเรามาเป็นโรสโกปุ๊บมันเหนื่อยแหละในระดับหนึ่งแต่ว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือการเลี้ยงลูกเอง 100% ซึ่งวันนี้พี่มากับสามีก็ได้ทำแบบนั้น